ก็ตอน ได้ announcement ว่าแอนต้องมา เก็บตำแหน่งไว้2ปีอะค่ะ จริงๆ แอนรู้พร้อมกับทุกคนเลยค่ะ <laughs> เขาส่ง message มาหาแอนว่า โอเค ต้องโพสต์อันนี้นะ หนูก็อ่านไว้อ้าว ปีหน้าเหรอ <laughs> ก็ happy ค่ะที่ได้มาเป็นตัวแทนของ Supra เพราะว่าแอนคิดว่า Supra เป็นเวทีที่แอน เข้าใจมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แอนอยากทำใช่ไหมคะ ก็ happy ที่ได้มาคว้าตำแหน่ง 2 ปี แล้วก็ hope ว่าจะได้ทำกิจกรรมมากขึ้นหลังจากโควิดเริ่มดีขึ้นนะคะ
กองประกวดมีแจ้งมาแล้วหรือยังว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดอะค่ะ เขาแจ้งมาว่าจริงๆต้องไปบิน20 ประเทศ ต้องไปมอบตำแหน่งให้แต่ละประเทศใช่ไหมคะ ต้องไป Cannes Film Festival ไปถ่ายแบบไปทำงานการกุศลทุกอย่างอะค่ะ แต่พอกลับมาจากเวียดนามแล้ว border ปิดหมดเลยค่ะ ก็ หนูก็ feel เหมือนแบบโอกาสมันเสียนิดนึง แล้วก็ปีนี้อาจจะไม่ได้เป็นปีที่แอน คิดที่จะเป็นปีของ Supra ใช่ไหมคะ แต่ว่า ก็ happy ที่จะได้ ไปต่อค่ะ เผื่อมีโอกาสดีดีกว่า ในอนาคตค่ะ
อยากให้ย้อนกลับไปถึงตอนแบบรับตำแหน่ง
ที่โปแลนด์ใช่ไหมคะ ก็จริงๆวันนั้นนะคะแอนเป็นคนที่แบบ superstitious นิดนึง แอนไปต่อเล็บมาใช่ไหมคะ วันที่ประกวดเล็บหัก ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีๆเล็บหักหนูก็ oh my god แพ้แน่นอน แต่แอนไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นใช่ไหมคะแอนก็โอเค อาจจะเป็นแบบอะไรที่ coincidence ก็ได้ แต่ว่าทำให้เต็มที่ แอนก็ตื่นเต้นแต่ว่าแอนพูดกับตัวเองว่าอาจจะ like เราจะมีโอกาสนี้แค่ หนึ่งครั้งในชีวิตเรา เราควรที่จะทำให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าแอนไม่ได้ทำให้เต็มที่วันนั้น แอนรู้เลยว่าแอนจะกลับมาบ้านร้องไห้ พูดกับตัวเองทำไมไม่ได้ทำดีกว่านั้น เลยแอน blood sweat and tears ทุกอย่างวางไว้ตรงเวทีเลยค่ะ ถ้ากรรมการไม่ได้เห็นว่าแอนทำดีที่สุดของแอน นั้นอาจจะเป็นเวทีที่ไม่ได้เหมาะกับแอนก็ได้ แอนก็ทำให้ดีที่สุดอะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเวทีนี้ให้อะไรกับเราบ้างได้เรียนรู้
อะไรนะคะ
ได้เรียนรู้อะไรแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาคือได้เรียนรู้อะไรได้อะไรได้อะไร
ค่ะ ก่อนไปประกวดอะค่ะแอนเป็นคนที่อาย เป็นคนขี้อาย เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ชอบดูถูกตัวเองตลอด แต่ตอนได้รับตำแหน่งแล้วอะค่ะ หนู ได้ support จาก คนแบบเยอะ overwhelming support ใช่ไหมคะ ที่ทำให้แอนเห็น quality ในแอนนะคะที่แบบทำให้หนูคิดว่าโอเค อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยากเป็น inspiration ให้คนอื่น เราต้องเป็น example ที่เขามองหา เลยแอนพยายามที่จะหาทุกอย่างที่ทำให้แอน happy confident แล้วก็ motivate คนอื่นจะทำให้เต็มที่เหมือนกัน เลยในปีที่ ได้ตำแหน่งแล้วอะค่ะ แอนรู้สึกว่าแอนมั่นใจขึ้น ทุกอย่างที่แอนพูดออกมา แอนพูดกับ confidence ตลอด เพราะว่าหนูรู้จะมีเด็กคนหนึ่งอาจจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่มองแอนอยู่ตอนนี้ เราก็บอกว่าอยากเป็นเหมือนเขา แอนก็จะพยายามทำดีที่สุด ให้เขาเห็นว่า ถ้าทำอะไรเต็มที่ทำ100%คุณทำอะไรก็ได้
ก่อนหน้านี้ทำไมถึงเลือกเวทีนี้มีหลายเวทีมาก
จริงๆแอนเตรียมตัวที่จะไปเวทีอื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าโอกาสนี้มันมาก่อนเลยแอน บางครั้งแอนคิดว่าแอนแบบตื่นเต้นเลย decide ที่จะมา แต่ว่า จริงๆแอนมาเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ ไม่ได้มาเพื่อที่จะชนะ เอาแค่มา experience แต่แอนก็ยังทำเต็มที่ แล้วก็ อยู่ดีๆก็ชนะใช่ไหมคะ
แล้วคือไม่ได้แค่อันนี้แต่ว่าไปถึงระดับมงโลกด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบคนไทยคนแรก
ใช่ค่ะ ก็หลังจากพี่บินชนะค่ะ หนูแบบกดดันนิดนึง เพราะว่า มงแรกของไทยก็พี่บินใช่ไหมคะ หนูก็แบบโอเคแอนต้องทำให้ได้ จะได้แบบมงแรกของไทยด้วย ก็กดดันนิดนึงแต่happy มากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย อาจจะมีบางคนที่แบบน้องเป็นลูกครึ่งเขาไม่ได้แบบไทยล้วนๆ แต่ว่าหนูคิดว่าความเป็นคนไทยมันไม่ได้เป็นจากหน้าตารูปร่างของเรา มันเป็นสิ่งในใจของเรา ว่าเราเป็นคนแบบไหน values ของเรา upbringing ของเรา ความเข้าใจของเรา อาจจะ เข้าคนไทยมากกว่า แล้วก็แอนคิดว่า upbringing ของแอนแล้วก็ความคิดของแอน เป็นสิ่งที่ทำให้แอนเป็นคนไทย แอนอาจจะพูดไม่ค่อยคล่อง อาจจะพูดแบบสลับกันด้วย แต่แอนพยายามที่จะทำให้เต็มที่ เพราะว่าแอนอยากเป็น แรงบันดาลใจให้คนอื่น แล้วก็อยากเป็น representative ให้ Thailand ที่ทุกคน ภูมิใจอะค่ะ
เห็นว่าคำถามชนะใจเขาถามว่าอะไรคะแล้วตอบว่า
เขาถามว่า what is the biggest problem our world is facing today? ปัญหาอะไรในโลกเรา ตอนนี้ที่แบบhardest <laughs> แอนก็จริงๆ ช่วงในเวที ใน moment นั้นนะคะ มีแค่ 30 วิที่จะคิดถึงคำถาม ใน 30 วิอันนี้ค่ะ เราไม่มีเวลาที่จะมาสร้างคำตอบที่ perfect แล้วก็แอนไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องที่แบบ ยาเสพติด global warming environmental problems เพราะว่า บางคนอาจจะไม่เข้าใจ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าแอนพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็มันเป็น topic ที่แอนไม่ได้รู้ 100%ถ้าแอนไม่รู้อะไร 100%แอนจะพยายามที่จะให้เรียนรู้ก่อน ก่อนที่จะพูดออกมา เลยคำตอบของแอนก็คือว่าในสังคมของเราวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เรา ไม่ค่อย มองหา หรือว่าแบบ เป็น problem สำหรับเราก็คือเราไม่เคยเอาเวลาของเรามาดู ชีวิตของคนอื่น เราไม่เอาเวลาของเรามา เข้าใจคนอื่นว่าเขาเป็นคนแบบไหนทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ We have to be kind to one another. We have to be considerate. ต้องคิดถึงคนอื่นบ้างว่าถ้าเขาอยู่ใน situation ของเรา หรือว่าเราอยู่ใน situation ของเขา เราอยากให้คนนั้นทำยังไงให้เรา เหมือนตอนไปทำ charity การกุศลใช่ไหมคะ ถ้าแอนเป็นเด็กที่ ต้องหาเงินหาน้ำให้พ่อแม่ แอนก็อยากให้คนอื่นมาช่วยหนูด้วย เลยแอนพยายามที่จะเป็น example แบบนั้น เลยแอนเลือกคำตอบแบบนี้ เพราะว่าหนูรู้ว่าทุกคนเข้าใจว่ามีหลายคนที่เคย แบบคนอื่นมาดูถูกใช่ไหมคะ แบบมาบอกว่า โอ้ you เป็นคนแบบนี้แบบนี้ I ไม่ชอบ you เพราะว่า you หน้าตาแบบนี้ แต่เราไม่เคยเอาเวลาของเรามา get to know คนอื่น ว่าโอเคเขาเป็นคนแบบนี้ แต่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขาที่ทำให้เขาแบบนี้ เลยแอนตอบแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันมาจากใจ แล้วก็แอนคิดว่าถ้าอะไรมันมาจากใจคนอื่นเขา จะเห็นเลยค่ะ เลยค่ะ
คำถามสุดท้ายที่บอกว่าทำไมถึงไม่ถาม เรื่องที่แบบว่าไม่ไป MU
ค่ะ
ไปทำไมถึงแบบว่า
เพราะว่า มีหลายคนที่แบบคอมเมนต์ในรูปแล้วก็แบบเชียร์ให้หนูไป MU ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแอนก็ ถ้าไม่ได้รับตำแหน่งของ Miss Supra แอนก็ คิดว่าอาจจะไปนะคะแต่ว่าแอนชนะแล้ว <laughs> แอนก็จะพยายามทำให้เต็มที่ก่อนทำให้เอาความทุกอย่างความคิดสมาธิของแอน effort ของแอน ใน Supra เพราะว่า หนูเป็นตัวแทนของเขา หนูต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าหนูเป็นเสียงเป็นลุคของเขา แล้วก็ถ้าหนู ได้ตำแหน่งแล้วแล้วก็พยายามที่จะหาตำแหน่งอื่น มันดูเหมือนแบบหนูมา ไม่เพื่ออะไร หนูไม่ได้มาเพื่อที่หนูบอกว่าหนูมา หนูมาเพื่ออย่างอื่น แล้วก็ อาจจะมีโอกาสในอนาคตที่ให้หนูไปประกวด ถ้ามีโอกาสแอนก็จะ พยายามไป ถ้ามีโอกาสนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น especially with COVID เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็แฟนๆนางงามต้องรอดูก่อนค่ะ
ช่วงตอนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติภารกิจอยู่ด้วยสถานการณ์โควิด ยังไงสามารถแบบมีงานอื่นๆรับงานอื่นๆได้ไหมคะในวงการ
ได้ค่ะ จริงๆอะค่ะโควิดหรือไม่มีโควิดอะค่ะงานที่ไทยหนูรับได้หมดอะค่ะเพราะว่าหนูไม่มีสัญญากับ ซูปราไทย เราไม่ได้ใส่สัญญามีแค่สัญญากับซูปรามงใหญ่ ค่ะแต่ ที่โปแลนด์ใช่ค่ะเขาบอกว่า ถ้ามีงานอะไรที่ไทยทำได้หมดแค่ต้องปรึกษากับเขาก่อนต้องบอกเขาก่อนว่าโอเคหนูจะทำงานอันนี้นะจะได้เขารู้ว่าแบบทำอะไรบ้าง ใช่ค่ะแต่ ช่วงนี้ เราก็จนถึงหมดตำแหน่งก็รับงานที่ไทยได้หมดเลย
มีติดต่อ งานอะไร
ก็ช่วงนี้ เดินแบบอะค่ะเดินแบบมากกว่าปกติที่หนูเคยทำใช่ไหมคะ แล้วก็ แค่นั้นนะคะช่วงนี้แต่ถ้ามีโอกาสอื่นๆมาแอนก็จะ อยากทำบ้างค่ะ
และอยากทำอะไรอ่ะ
ถ้าทำได้ถ้าหนูเลือกอะไรได้เลยใช่ไหมคะก็อยากแสดงละครบ้างแต่แอนก็เข้าใจว่าภาษาไทยของแอนยังไม่ค่อยคล่องแต่แอนก็เป็นลูกครึ่งที่กลับมาจากเมืองนอกก็ได้ค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เรียนภาษาไทยอยู่ค่ะจะได้แบบคุยคล่องแล้วก็ตอนพี่ๆมาหาหนูแบบพูดแล้วก็ทุกคนฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็อยากเข้าใน วงการ ร้องเพลงค่ะเพราะว่าแอนชอบร้องเพลงแอนก็อยากเข้าไปแนวนั้นด้วยแต่ถ้ามีโอกาสใดๆที่มาที่ใครมา offer แอนก็จะทำให้เต็มที่เพราะว่าแอนอยากทำอยู่ค่ะ
ย้อนไปนิดนึงค่ะการได้ สถานการณ์ กับการได้รับโอกาสที่เราได้ควบ 2 ปีซ้อนนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อะไรนะคะ
การได้ควบ2 ปีซ้อนด้วยสถานการณ์แบบ มองโอกาสใน โอกาส
โอกาสโอเค ก็ เป็น plus and minus นะคะ เพราะว่าในปีที่แอนชนะ แอนเสียโอกาสไปเยอะ เพราะว่า โควิดใช่ไหมคะ แต่ ปีหน้าอาจจะ เปิดโอกาสมากขึ้นที่ดีกว่า ที่หนูจะได้ในปีนี้ แอนไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็ 50-50 ค่ะ เพราะว่าแอนไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่แอนเชื่อว่าถ้าอะไรเสียไปจะมีอะไรบวกมาทุกครั้ง
สิ่งที่อยากทำ ต่อปีนี้ได้รับตำแหน่ง
จริงๆอะค่ะแอนอยาก ก็ อยากทำทุกอย่างค่ะชอบทำทุกอย่าง ถ้ามีใครที่อยากให้แอนทำอะไรแอนก็จะยินดีทำได้ค่ะ เพราะว่าแอนไม่ได้เป็นคนที่แบบเลือก ยากค่ะแอนแบบ open กับทุกอย่างค่ะ แต่สิ่งสำคัญสำหรับแอนก็การเรียนค่ะ ก็อยากเรียนให้จบ แต่ว่าทำงานกับเรียนไปด้วยกันได้ด้วยค่ะ
แฟนๆทุกคนค่ะที่คอยเชียร์เรามาตลอด
ค่ะก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนตั้งแต่ The Face เลยค่ะ หนูเพิ่งทำรูปไปนะคะแบบ before and after แล้วก็บางหนูก็ช็อกบางคนยังจำหน้าหนูได้อยู่เพราะว่าหน้ามันไม่เหมือนกันแล้วนะคะ <laughs> ไปดัดฟันมาแล้วเหมือนแบบคนละคนเลย แต่อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามผลงานของแอนนะคะ ที่ติดตาม journey ของแอนแล้วก็ support แอนตั้งแต่วันแรก เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนนางงาม แฟนๆที่บ้าน ที่ตามแอน support แอนแล้วก็โชว์ความรักของเขามาให้แอน แอนจะไม่มี motivation จะไม่มี แรงบันดาลใจใช่ไหมคะ ที่จะทำต่อในวงการ เพราะว่าแฟนนางงาม support แอน แอน push ตัวเองได้มากขึ้น ตอนแอนไปประกวดอะค่ะ ตอนแอนแบบเสียความรู้สึก แล้วก็แบบคิดว่าแอนจะทำไม่ได้ แอนทุกครั้งอะค่ะ คิดถึงแฟนนางงาม ว่าเขา support หนูมาตั้งนาน เขามองหาแอนอยู่ตอนนี้ว่าแอนทำได้ ถ้าแฟนนางงามคิดว่าแอนทำได้ แอนก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ก็อยากขอบคุณแฟนนางงามทุกคนที่ติดตามแอนนะคะ แล้วก็ขอให้ติดตามผลงานของแอนตลอดไปนะคะ
คุณตอยกรณทัศน์นะครับ manager โรงแรมนันดาเฮอริเทจโฮเทล